อ่าสวัสดีครับ สมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วนะครับเนาะ คือเก่าครับคือเก่า เลี้ยงสามเดือนกินสามนาทีนะครับเนาะ เอาปัญหาเลยครับปัญหา ปัญหาหนูออกลูกดกนะครับ <laughs> ผู้ใดว่าบ่มีปัญหามีเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ออกลูกหลายนี่โมเมนแนวดีปานใด แต่ผมว่ามันก็มันดีคนละอย่างครับแต่ความคิดผมมัน มันบ่ปานใดนะครับเนาะที่ใส่เบิ่งครับนี่ เนี่ยที่ว่าเอ้าออกลูกดกก็ยังมาเว้ากันฟังสิว่าเนาะครับเนาะ นี่ครับสุดนี่ สุดนี่ครับออกลูกหลาย เป็นอย่างคือสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเฮาว่าเป็นอย่างออกลูกหลายบ่ดีใจบ่ดีใจครับแต่ว่า ปัญหามันเกิดครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเนาะ มันเสื่องตัวมันครับนี่ นี่ครับ อืม พี่น้องเบิ่งครับเนี่ยออกลูกสิบสองสิบสามตัว มันบ่ใหญ่ครับ ออกลูกวันที่สิบ เดือนเก้า ตอนนี้วันที่สิบเก้า เดือนสิบครับ ออกวันที่เก้า ออกวันที่สิบเดือนเก้า ตอนนี้วันที่สิบเก้าเดือนสิบครับ ผ่านมาแล้ว หนึ่งเดือนกับสิบวันนะครับเนาะ ยังบ่ได้แยกเลยครับนี่ เป็นยังครับมันแยกมันตัวน้อยครับมันตัวน้อย มีพี่น้องเบิ่งว่ามันหลายบ่เอา นี่ สิบกว่าตัวครับ แม่เดียว นี่มัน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 บ่ทันเขาบ่ทันเขา ก็คือว่าออก สิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวนี่นี่ แยกบ่ได้ครับผ่านมาตั้ง เก้ามือครับ แต่ผมว่ามันเสียเวลาครับนี่แยกไปมันก็ตัวน้อย ผมก็เลยให้ล่อให้มันสัก เดือนครึ่งครับเนาะ <laughs> จังสิแยกกัน นี่ครับเสียเวลาไปบอกให้พี่น้องสุฟังคนที่เลี้ยงใหม่นะครับเนาะ ก็คือปัญหาครับปัญหามันเป็นปัญหาบ่ใหญ่ครับ แต่คือปัญหา ถ้าจริงนี่ออกห้าหกตัวเจ็ดตัวดีครับห้าตัวขึ้นไปดี อย่าเลยสิบตัวทันสิบสิบตัวขึ้นไปบ่ดีครับ ห้าถึงเก้า ก็พอได้ครับแต่ว่าทันเก้าถึงสิบที่สิบสองหรือว่า ตั้งแต่แปดตัวขึ้นไปเนี่ยก็บ่ฟังครับแปดลงมาโอเคแต่แปดขึ้นไปบ่ดี เป็นอย่างคือว่าบ่ดีครับเนาะพี่น้องต้อง บางคนก็ว่าเอาทักมาว่าออกลูกหลายมันดีครับดีครับออกลูกหลาย แต่มันสาเสียเวลามันบ่ใหญ่ท่านเขา ถ้าออกแปดลงมา ถ้าออกแปดลงมาปั๊บเดือนหนึ่งแยกครับ สองเดือนครึ่งได้ขาย อันนี้ท่านเขาไปแยกครับนี่ตอนนี้มันเดือนกับ จะเหมือนกับเดือนกับอีกเก้าวันครับเนาะนี่ยังบ่ได้แยกเลย มันต้องรอแยกประมาณสักเดือนสักเดือนประมาณเดือนกว่าๆเดือนเดือนครึ่งเดือนเดือนสิบห้ามื้อครับเสียเวลาไปสิบห้ามื้อเลย แต่ฝั่งอื่นนี่ครับเขาใหญ่แล้วครับเนี่ยรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวเถเบิ่งครับฝั่งอื่น เดี๋ยวบอกไปนำก็สิอธิบายไปนำว่า ฝั่งอื่นเขาใหญ่แหละครับใหญ่จน ใหญ่เลยครับเลยเป็นมันสิห่างกันเป็นวันเกือบเดือนหรือครึ่งเดือนครับ เอาบางคนก็ว่าออกหนูเอาหนูออกลูกหลายดี มันดีสำหรับออกลูกหลายครับ คนเฮาเออออกลูกดก ถ้ามันดกเกินครับตั้งแต่สิบตั้งแต่ ว่าไงไปตั้งแต่แปดโตขึ้นครับแปดโตขึ้นเลยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ย บ่ดีแต่ว่าถ้าหนึ่งสองสามก็บ่ดีครับแม่นบ่ <laughs> มันก็มีมัน ห้าโตขึ้นถึงแปดโตครับ เลี้ยงแป๊บเดือนแยกออกเดือนแยกออกนี่ ของผมเนี่ยเดือนกับสิบมือ มันกับเก้ามือเลยยังบ่ได้แยกครับนี่นี่ อยู่ประมาณสิบสองสิบสามตัว ซ่าครับซ่าบ่ทันเขา ก็คือว่านะครับคือจะคนเขาไอ้เลี้ยงลูกหลายนะประมาณนี้ครับเนาะ ถ้าหนูน่ะมันประมาณประมาณสิบเต่านะครับเนาะประมาณสิบเต่าผมก็บ่ได้ เบิ่งละเอียดครับแต่ประมาณสิบเต่าครับ ถ้ามันออกสิบสามตัวครับ เออ เราต้องคิดว่ามันสิเลี้ยงลูกไหวบ่ นี่ครับนี่ปัญหาเลยครับปัญหานิดๆน้อยๆก็ให้บอกพี่น้องสู่ฟังครับเนาะว่า คนเลี้ยงใหม่ หรือว่าคนกำลังสิเริ่มเลี้ยงหรือคนเลี้ยงแล้วนะครับเนาะ นี่คือปัญหานิดๆน้อยๆครับเว้ากันบ่มันอาจจะบ่ปัญหาแล้วครับแต่ว่าก็ปัญหาครับ ปกตินี่สั่นแปดโตผมแยกออกตั้งแต่สิบมื้อที่แล้วครับ อันทันแปดโตห้าโตห้างเทือนเนี่ยผมบ่ถึงเดือนครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามื้อแยกได้เลย แต่ว่าทันสิบสามตัว นี่ครับสิบสี่ตัวสิ เป็นครับ มันกลับปลาเข้าไปเดือนสิบมื้อ ผมก็กะไว้ว่าสัน ก็บ่ถึงเดือนครึ่งครับอาจสิเป็นเดือนครับสิบห้า บ่ถึงเออประมาณนะครับเดือนสิบห้ามื้อหรือเดือนครึ่งเออเดือนครึ่งก็เดือนสิบห้ามื้อก็สำคัญครับ เดือนสิบมื้อเดือนสิบห้าเออประมาณครับอาจสิแยก ท่านี้ก็ได้ปลาไปเก้ามื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งว่าคอกที่เขาแยกไปแล้ว ว่ามันเป็นจังไดนะครับเนาะ ว่ามันใหญ่ไปฮอดไสแล้ว เพราะเทื่อนี่ หนูแยกเร็ว แต่มันสมบูรณ์มันก็ใหญ่เร็วครับ สองเดือนครึ่งได้ขายครับห้าขีด หกขีดคือเฉพาะตัวผู้นะครับเนาะ เฉพาะตัวผู้เขาเลยหาสองเดือนครึ่งนี่ ห้าขีดอัพครับห้าขีดหกขีดแต่ตัวแม่อาจสาม สี่ขีดครึ่งสามขีดห้าขีดครับตัวแม่ครับประมาณนี้ อันนี้คือเอาผมก็สิเอาปัญหาให้เว้าให้พี่น้องเขาฟังเลยว่าปัญหา บ่ต้องว่า เลี้ยงหนูอย่างนั้นมาโอ้ มีเงินมีทองครับเอาปัญหาเขาต้อง เขาต้องมีปัญหาก่อนครับ จังสิไปต่อได้ เขาหูปัญหาเขาได้แก้ได้ครับเนาะ บอกพี่น้องฟังว่า ปัญหามันเกิดแจงไหน แต่มันก็ดีครับเอาลูกหลาย ดีครับดีแต่ว่าหลายเกินก็บ่ดี <laughs> คือคนเฮาครับ เฮ็ดหลายเกินมันก็บ่มันก็สิบ่แม่นดี เฮ็ดน้อยเกินก็บ่ดีเฮาอยู่ปานกลางนะครับเนาะ แม่นบ่ล่ะ มันตึงหลายมันก็สิขาดสิ <laughs> มันย้อนหลายมันก็สิย่านเอาเพราะมันกลางนะครับเนาะ อันนี้ครับนี่มันหลายผมก็ มักมักอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวบอกพี่น้องฟังว่า มันหลายมันใหญ่ซ่าครับ มันสิซ่าก็เขาประมาณครึ่งเดือนครับเนาะ ถ้าดอกห้าโตหกโตนี่เดือนนึงแยกออกปั๊บ สองเดือนครึ่ง ได้ขายเลยครับขายนู่นเนื้อเก็บเป็นพ่อพันธุ์ในพันธุ์ก็ได้ อันนี้ตอนนี้เบิร์ดซิดครับนี่ อาจจะเป็น มันต้องคัดใส่ครับเนาะแต่คนเฮามันแต่เฮาเป็น มีเครือข่ายหลายหรือว่ามีพ่อพ่อใดครับเขาต้องคัดคัดตัวใหญ่หางยาวครับ หางใหญ่หางยาวหางซ้ำบตีนครับแห้งดีมันโครงสร้างมันดี แต่ว่าสันหนูตัวน้อย ยาวๆครับบ่ต้องอ้วนครับออกลูกดีครับนี่ผมเบิ่งนี่สุดนี่ผมมันออก อ่าตัวนี้สุดที่สองครับนี่ สุดแรกออกแปดตัว สุดนี่ออกสิบ ผมกับบริณาครับสามสิบ สองสิบสามขึ้นครับนี่นี่มันผมรู้สึกว่ามันหลายนะครับเนาะ นี่พี่น้องก็จะไม่ พี่น้องว่ามันหลายหรือบ่หลายเอาเบิ่ง ปานปลาลูกคอก <laughs> แต่มันใหญ่สาครับ มันหลายมันใหญ่สา เดี๋ยวก็สิให้เบิ่งคอกที่ว่ามัน บ่หลายครับบ่หลายผมให้แยกให้เบิ่งแล้ว แยกบ่กี่มือนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งครับเนาะ แล้วก็ คอกนี่ก็ปิดก่อนนะครับเนาะ ไปเบิ่งคอกใหม่ แต่ต้องใส่ไฟครับนิดนึงนิดนึง ปัญหาหน่อยๆครับบอกคนสู้กันฟัง เอาแหละต้องปัญหากันครับปัญหาปัญหา ปัญหาเขามีอะไรแก่นะครับเนาะ <laughs> บ่ได้บ่ได้มีสร้างปัญหา เดี๋ยวก็สิว่าเป็นอ้าวปัญหามันเยอะจังสิว่านะครับเนาะ <laughs> ครับเลี้ยงต้องมีปัญหาครับ ในเบื้องสุดนี่ครับ บ่ได้เตรียมการนะครับเนาะเบิ่งไปกัน นี่ครับ อันนี้คือ สุดที่ว่า ครบเดือนครับครบเดือน ครบเดือนมาแยกแล้วตอนนี้มันก็ได้เดือน นี่ครับ ไอ้สุดนี่มันอยู่ที่มัน เกือบสองเดือนครับนี่คือว่าครบอายุ ครบอายุเดือนหนึ่งแยกออกนะครับเนาะ มันใหญ่ใหญ่เร็ว อันนี้ประมาณสองเดือนน้อยๆครับสองเดือนน้อยๆก็คือว่าครบเดือนปั๊บเขาแยกมันจะใหญ่เร็วประมาณนี้ ถ้ามันลูกมันบ่ดกนะครับแต่อันนั้นลูกมัน ออกหลายโพดต้องต้องรอเดือนครึ่ง ปั๊บอันนี้สองเดือน อันนั้นเดือนก็สิบมือครับ เออ แต่ต่างกันยังหลายครับนะ ฝั่งนั้นเป็นลูกอ่อนเลยฝั่งนี้สองเดือน อีกครึ่งอีกครึ่งเดือนได้ขายครับ นี่ครับ เป็นไงเห็นกระจายเลยครับนี่อีกครึ่งเดือนผมขายครับหนูตัวนี้สุดนี่ เพราะผม คล้ายๆว่านี่มันสองคอครับเอามาคอละหาหกตัวมาใส่กันครบเดือนผมเอามาใส่เอามาใส่นะครับ ตอนนี้สองเดือน อีกสามสิบวันเอออีก สิบห้านะครับเนาะสิบห้ามือขายได้นี่ คือเดือนครึ่ง แต่ฟังนี่ เดือนกับเก้าวันหรือสิบวันครับนะ ยังเป็นยังบริแยกออกลูกครับนะ นี่ครับคือน้อยๆๆเขาก็ต้องเบิ่งกัน ภาพรวมเลยครับเนาะว่าเป็นไง อีกครึ่งเดือนครับอีกสิบห้ามือก็ได้ขายชุดนี้ นี่ หนูสองเดือนครึ่งครับนี่ ขายแน่นอนตอนนี้สองเดือนครับนี่ ล่อจำนายเป็นพอพันธุ์ในพันธุ์นะครับเนาะ หนูสิใหญ่แค่ เดือนที่สองครับเดือนที่สองหลังจากนั้นปั๊บใหญ่ครับใหญ่ปุ๊บเลย เดือนที่สอง เดือนแรกบ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่เพราะว่าอยู่กับแม่มันเพราะมากินหัวอาหารว่าสิบมื้อสิบห้ามื้อ มันสิใหญ่เลยปุ๊บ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  ให้ดีสองเดือนครึ่งสามเดือนใหญ่เกินสามเดือนครับ หันสามเดือนกลัวไปมันสิเริ่มใหญ่ครับเป็นตัวละเจ็ดแปดขีดเป็นยังครับเนาะ ทางคนกับมักหนูใหญ่ก็แล้วแต่นะครับเนาะ นี่ครับ สองเดือน อีกสิบห้าวันน่าจะ เรียบร้อยครับ <laughs> ให้เบิ่งครับภาพรวมๆไปเรื่อยๆ กับเมื่อนี่ก็บ่มีหยังหลายครับเมื่อนี่ มีแต่บอกปัญหานะครับปัญหาหลายครับปัญหาหลาย ผมบอกความสำเร็จนะครับความสำเร็จไปเฮ็ดต่อเองได้ เราต้องรู้ปัญหาก่อน ความสำเร็จมันถึงเกิดนะครับเนาะ หาเดี๋ยวเสียบอกเบิ่งให้ หนู ออกลูกไหมครับออกลูกไหมเนาะ ให้เบิ่งไปทั่วๆกัน มีเวลาในก็อัดไปเบิ่งครับเนาะ อืม อีกสิบห้ามื้อชุดนี้ก็ น่าจะเป็นกับแก้มกับเหล่ากับเขานะครับเนาะ อันนี้ก็ออกหลายครับออกชุดนี้ออกหลาย อาจจะตื่นบ่ตื่นบ่ฮู้บ่ฮู้นะครับเนาะอืม แต่ว่างกับบ่ตื่นครับ แต่ออกบ่หลายจนบ่น่าเกลียดนะครับเนาะนี่ อ๋อ เกือบสิบแม่ครับ สิบโตนะ อันนี้คือว่าให้เบิ่งได้นี่คือว่าบ่แม่นออกแดงๆครับนี่ เจ็ดแปดเก้ามือจังให้เบิ่งนะครับเนาะ ผมก็บ่กล้าถ่ายแดงๆครับ พอออกมามันเสียดายครับ มีลักษณะจังซี่ก็เป็นนายเป็นสองแม่ครับ แม่ลาหกตัวเป็นสองกล่อง นี่ครับออกออกประมาณเจ็ดมือแปดมือครับ ก็แล้วแต่ของผู้ใดครับว่าสิให้เบิ่ง ออก แดงๆให้เบิ่งเลยก็แล้วแต่เพิ่นนะครับเนาะ ก็ให้แนวๆครับแนวๆไปเฮาไปคิดเบิ่งไปสำรวจเบิ่งครับว่ามันแม่นบ่ มันคือบ่นะครับคนเลี้ยงใหม่นะครับเนาะ อันบ่ดีเฮาก็ถิ่มไปอันดีเฮาเก็บไว้ใส่นะครับเนาะ ท่านมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อสมพรหนูพุกใหญ่สระแก้วสวัสดีครับ